สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ฤกษ์งามยามดีอีกวันนะครับ ที่เราจะได้มา พูดคุยกัน แฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็ อยากจะให้ทางทีมงาน ช่องของเรานะครับ มีคลายเครียด จันทร์พุธศุกร์นะ เราก็พยายามหาโอกาส เลขมงคลดีๆ มาฝากท่านผู้ชม นะครับ สำหรับในงวดนี้ก็ประเดิมนะครับ เลขมงคล ภูตากมองนะครับ ความหนาวเหน็บที่เราไปเผชิญนะครับเทือกเขาภูตากมอง เพื่อให้ได้เลขมงคลมา ประเดิมในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลประการใดนะครับ เราก็มาลุ้น มาตามกันนะครับ คำเตือนนะครับช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่น การพนันที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ เลขมงคลดังกล่าว เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ สำหรับเลขมงคล ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ เราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า ตัวไหนมีพลัง ตัวไหนเด่น เราไปดูพร้อมกันครับ ครับสำหรับเลขมงคล ลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีโชคมีลาภขอสวัสดี